ตอนที่ 8 บ้านเงินเหลือกับความเสี่ยงในอนาคต หลายคนอาจมองว่าบ้านเงินเหลือคือของขวัญจากธนาคาร แต่ในความเป็นจริง มันอาจกลายเป็นระเบิดเวลาถ้าใช้โดยไม่มีแผนครับ เพราะเงินทอนที่ได้จากการกู้เกิน มันไม่ใช่เงินฟรี แต่คือหนี้ระยะยาวที่จะอยู่กับคุณไปอีก 20-30 ปี ถ้าคุณใช้มันถูก มันจะกลายเป็นทุนชีวิต แต่ถ้าใช้ผิด มันจะกลายเป็นภาระที่กัดกินอนาคตทีละน้อย ผมเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งชื่อคุณบอย อายุ 33 ปี เป็นพนักงานออฟฟิศ รายได้เดือนละ 45,000 บาท เขาซื้อบ้านราคา 2,900,000 บาท ธนาคารประเมินได้ 3,300,000 บาท ทำให้กู้ได้เต็มวงเงิน และมีเงินเหลือกลับมาอีก 400,000 บาท ตอนนั้นเขาดีใจมากครับ เพราะคิดว่าในที่สุดฉันก็มีทั้งบ้านและเงินสดพร้อมกัน แต่เพียง 6 เดือนหลังโอน เขากลับเริ่มรู้สึกว่าภาระมันเริ่มหนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะเขาเอาเงินทอน 400,000 บาทนั้นไปซื้อรถใหม่ และใช้บางส่วนไปเที่ยวต่างจังหวัด ผลคือรายได้เท่าเดิม แต่ภาระเพิ่มขึ้น 2 ทาง ทั้งค่างวดบ้านและค่างวดรถ สุดท้าย DSR หรืออัตราส่วนภาระหนี้ต่อรายได้ของเขา พุ่งจาก 55% เป็น 92% ภายในเวลาไม่ถึงปี สิ่งที่ตามมาคือ เมื่อมีเหตุฉุกเฉิน เขาไม่มีเงินสำรอง และเริ่มรูดบัตรเครดิต เพื่อจ่ายค่าใช้จ่ายรายเดือนแทนเงินสด จนกลายเป็นหนี้ซ้อนหนี้ นี่แหละครับ ตัวอย่างจริงของบ้านเงินเหลือที่กลายเป็นภาระ ในทางการเงินบ้านเงินเหลือไม่ได้ผิด แต่สิ่งที่ผิดคือการใช้เงินทอนโดยไม่มีแผน เพราะเมื่อคุณกู้เกิน นั่นหมายความว่าภาระผ่อนรายเดือนของคุณจะสูงขึ้น และยอดดอกเบี้ยรวมตลอด 30 ปี ก็จะเพิ่มขึ้นตามไปด้วย ลองดูตัวเลขนี้ครับ ถ้าไม่กู้เกิน ซื้อวงเงิน 2,900,000 บาท ค่างวดต่อเดือนประมาณ 12,900 บาท DSR เมื่อเทียบกับรายได้ 45,000 ประมาณ 28% แต่ถ้ากู้เกินมีเงินทอนวงเงินกู้ประมาณ 3,300,000 บาท ค่างวดประมาณ 14,600 บาท DSR เมื่อเทียบกับรายได้ 45,000 32% ดูเหมือนเพิ่มขึ้นไม่เยอะ แค่เดือนละ 1,700 บาท แต่ผลลัพธ์ในระยะยาว คือดอกเบี้ยเพิ่มอีกกว่า 612,000 บาท ตลอดสัญญา และถ้าคุณมีหนี้อื่นเพิ่มเติม เช่น บัตรเครดิต หรือสินเชื่อส่วนบุคคล DSR จะพุ่งขึ้นทันที